ทางคณะกรรมาธิการได้ฝากรัฐมนตรีว่ามันมีสายหนึ่งคือสายสีส้ม นะครับสายสีส้มเพราะว่าสายสีส้มเนี่ยเป็นสายสีส้มตะวันออกนะครับจากศูนย์วัฒนธรรมไปยังมีนบุรี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจะสามารถพาผู้โดยสารเนี่ยจากกรุงเทพฝั่งตะวันออกเข้าใจกลางได้เพราะอย่างสายที่แดงเนี่ยคือจากเหนือมาเข้าศูนย์กลางคือจากรังสิตมาศูนย์กลาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจากสายสีม่วงนะครับจากบางใหญ่มาเตาปูนก็เข้าศูนย์กลาง
ค่ะ อืมอืม
นะครับแต่ฝั่งตะวันออกเนี่ยสายสีส้มซึ่งเราสร้างเสร็จแล้วลงทุนไปประมาณรฟม.จ้างเหมาก่อสร้างเองนะครับบางโครงการอย่างสายสีเหลืองเนี่ยไอ้สายสีเขียวเนี่ย นะสายสีเขียวสายสีเหลืองสีชมพูเนี่ยเอกชนลงทุนทั้งหมดอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าสายสีส้มเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีเนี่ยรัฐบาลรฟม.ลงทุนเองแสนกว่าล้าน
ค่ะ
และซึ่งสร้างเสร็จแล้วนะครับทางกรรมาธิการเองก็เสนอว่าน่าจะให้เอกชนเดินรถไม่น่าจะให้ เดินรถเองแต่ว่ามันติด เรื่องมติคณะรัฐมนตรี ชุดก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
เพราะชุดก่อนหน้านี้บอกว่ารถไฟสายสีส้มเนี่ยมันมีส้มตะวันออกส้มตะวันตก
ใช่ค่ะ
ส้มตะวันออกเนี่ยสร้างเสร็จแล้ว
ค่ะ
นะส่วนส้มตะวันตกเนี่ยคือจากบางขุนนนท์มาศูนย์วัฒนธรรม นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองก็มีตอนนี้เองก็มีเรื่องร้องเรียนอยู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เคยพูดถึง
ค่ะ อืม
นะครับที่ว่าส่วนต่างว่าเดิมที TO ครั้งแรกนะประกวดราคามี2รายคือช.การช่างกับ BTS
ค่ะ
ซึ่ง BTS บอกพูดว่าผมขอรัฐบาลซับซิไดแค่10,000 กว่าล้านแต่ตอนหลังก็มี
อืม
TOR ใหม่แล้วก็เหลือรายเดียวซึ่งมีส่วนต่างถึง
ค่ะ
68,000 ล้านก็ยังมีประเด็นกันอยู่
ค่ะ อืม
นะก็เรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุดพยานอยู่
อืม
ดังนั้นเองทางคณะกรรมการเองว่าถ้าเป็นไปได้ไหม ถ้าแก้มติคณะรัฐมนตรีนะครับแยกกันเพราะว่าทางสายสีส้มตะวันออกนะ20 กิโลก็ยาวมากอยู่แล้วไม่ควรจะมาผูกกัน
ยาวค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ผูกกันเนี่ยไอ้เรื่อง ฝั่งตะวันตกก็ว่ากันไปนะครับอาจจะว่ากันประกืวดราคาใหม่หรือเปิดให้แข่งขันอย่างเสรีให้ราคาที่เหมาะสม
อ ม ค่ะ
หรือข้อครหา
ค่ะ
ส่วนฝั่งนั้นออกศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะมันก็สามารถเดินรถได้เลยโดยที่จ้างให้เดินรถก็เดินรถได้เลยแล้วก็สามารถดำเนินการโครงการ20 บาทได้
โดยหลักการแล้วทำได้ใช่ไหมคะคือ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้เสร็จทั้งเส้นใช่ไหมคะถึงจะสามารถเปิดให้บริการได้เนี่ยค่ะ
ในหลักวิศวกรรมทำได้หมด นะหลักวิศวกรรมทำได้หลักบริหารทำได้แต่ตอนนี้มันติดหลักคือมติคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วต้องแก้ไขมติคณะรัฐมนตรี
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถ้าแก้ไขมติก็ทำได้เพราะว่าเราไปเหมือนคำสั่งบอร์ดว่าต้องเอามาผูกกันนะสองฝั่งต้องเจ้าเดียวกันนะ
ค่ะ อาค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่จำเป็นต้องเจ้าเดียวกันในเมื่อเจ้าไอ้ฝั่งตะวันตกยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ
ถ้าตัดออกแล้วคุณจะประมูลเท่าไหร่ก็ว่ากันไปไอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เดินเรื่องตอนนี้มันจะติดว่าติดมติคณะรัฐมนตรีว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยังผูกว่าต้องเป็นเจ้าเดียวกันพอเจ้าเดียวกันไอ้เจ้าฝั่งตะวันตกยังไม่เสร็จ
อืม อืม
ยังไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
และอีกอย่างที่สำคัญคือก่อนหน้านี้แนวคิดก็บอกว่าให้เจ้าเดียวกันเพื่อว่า สามารถวิ่งทรูได้
อืม
นะแล้วก็การก่อสร้างเวลามันใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเสร็จไปแล้ว
ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วและอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เริ่มเพราะการสร้างสัญญาณโครงการหนึ่งอย่างน้อย5
ค่ะ
ปีหรือ 6 ปี
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเองเนี่ยมันสถานการณ์มันเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนมันก็สามารถแก้ไขมติรัฐมนตรีได้ถ้ารัฐบาลคิดจะทำ
อ๋อ คือถ้าไปแก้มติครม.อันนั้นเนี่ยก็แปลว่าสายสีส้มฝั่งตะวันออกที่เสร็จเรียบร้อยศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีซึ่งวิ่งผ่านแถวรามคำแหง
รามคำแหงลำสาลีมินบุรีเอสุขาภิบาลอันนี้
โอ้โห
คนกรุงเทพฝั่งตะวันออกสามารถเข้าถึงในส่วนชั้นกลางได้ซึ่งเป็นเส้นเดียวของภาคเส้นเดียวรถไฟฟ้าเส้นเดียวฝั่งตะวันออกที่เข้าศูนย์กลาง
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรฟม.เป็นเจ้าของ
รฟม.เป็นเจ้าของครับ
ซึ่งหมายความว่า20 บาทตลอดสายก็ทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะโอ้
ทำได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสวได้ฝากไปยังท่านรัฐมนตรีด้วย
ฝากไปแล้วครับฝากแล้วก็ท่านก็รับไปพิจารณาคือเป็นข้อสังเกตบังเอิญ
ค่ะ
วันนั้นเองที่ไปพบท่านเนี่ยเวลาจำกัดนะเวลาจำกัดเพราะว่าเวลาท่านได้พูดคุยท่านครึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่กระทรวงแล้วก็คณะกรรมาธิการก็ไปพบท่านรัฐมนตรีแล้วท่านรัฐมนตรีก็เชิญรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านแล้วก็อธิบดีทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันแล้วก็ทางกรรมาธิการเองที่ศึกษาประมาณ20กว่าเรื่องก็ฝากท่านไปก็อาจจะพูดเป็นแค่
อื ม ค่ะ อืม
intro หัวข้อเท่านั้นนะครับแต่ท่านก็ขอบืคุณว่าทางกรรมาธิการได้ศึกษาหลายเรื่องอย่างละเอียดนะครับท่านก็รับไปพิจารณาดูครับ
อ ม ค่ะ ท่านสวคะที่ถามเป็นความรู้ทางวิศวกรรมนิดนึงว่าเส้นตะวันออกกับตะวันตกถ้าเป็นคนละเจ้าเองก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของทางวิศวกรรมอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ก็จอดคนละสถานีก็จอดกันคนละชานชาลาแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
เพราะฉะนั้นการจะไปแก้มติครม.ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับข้อที่หนึ่งไม่ปัญหาอะไรข้อที่สองว่าไอ้สายส้มตะวันตกเนี่ยมันยังฟ้องร้องอยู่มัน TOR ยังไม่สัญญาตราบใดที่มีสัญญาไม่ผูกพันเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้
อืม อืม อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันแค่ประกวดราคาแค่ซื้อราคายื่นศาล
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยถ้าตราบใดที่มีสัญญาถ้าสัญญาเนี่ยมันจะการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ฝั่งตะวันตกเนี่ยยังไม่เซ็นสัญญา
ยังไม่เริ่มต้นเลยว่างั้นเถอะ
ไอ้เริ่มต้นนั้นเองผมว่าแก้ไขได้
และที่สำคัญก็คือพอฝั่งตะวันออกเสร็จแล้วแต่ฝั่งตะวันตกยังไม่เริ่มต้นนั่นหมายความว่าถ้ายังไม่ใช้เนี่ยฝั่งตะวันออกก็คือแบบเหมือนถูกทิ้งร้างนะคะ
ก็เรียกว่าจะมีค่า care of work คือค่าดูแลรักษาปีหลายพันล้าน
โอ้โห
เพราะว่าถามว่าคุณแล้วเป็นส่วนหนึ่งอุโมงค์ใต้ดินข้างบนก็ส่วนหนึ่งก็ข้างบนค่ารักษาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะค่าดูแลรักษาเรื่อง care of work เนี่ยปีเป็นพันล้านเทียบกับรัฐบาลอุดหนุนสายสีแดงกับสายสีม่วงแค่260กว่าล้านต่อปีนะมันต่างกันเยอะนะ
อ๋อค่ะถ้าเทียบกับการที่เอาละเปิดเพื่อที่จะให้คนมาใช้บริการแล้วมีรายได้
ครับ
อย่างน้อยก็มีรายได้ที่จะมาช่วย support ตรงนี้ได้ดีกว่าการที่ปล่อยเอาไว้เฉยๆและต้องจ่ายค่าดูแลรักษาเป็นพันล้าน
ถูกต้องครับเพราะว่าหนึ่งค่าดูแลรักษาเป็นพันล้านแล้วลงทุนไปแสนล้านแล้วเสียโอกาสขนาดไหนใช่ไหมต่อให้20 บาทหรือแม้กระทั่งวิ่งฟรียังดีกว่าปล่อยเฉยๆใช่ไหมวิ่งฟรียังดีกว่าซ้ำแต่ว่าเก็บ20บาทก็ตามนโยบายของรัฐบาลก็ได้นะมันทำให้ชาวบ้านแถวฝั่งกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็รถไม่ติดแล้วก็เข้าถึงสามารถอย่างน้อยก็มาถึงศูนย์วัฒนธรรมพระรามเก้าก็จะไปต่อสายสี
อืม อืมอืม ถูกค่ะถูกค่ะถูกค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
สีน้ำเงินจะตัดแอร์พอร์ตเรียวลิงก์จะตัดสายสีเหลืองจะไปสายสีเขียวก็ไปได้หมดละ
อ๋อ ค่ะ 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 อย่างน้อยมันเข้ามาสู่ในตัวเมืองได้เนี่ยอันนี้ก็คือแบบดีมากๆแล้วนะคะไม่ต้องทนทรมานกับรถติดตรงนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็งั้นมีเพื่อนที่อยู่ตรงแถวๆที่เขาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มกันเขาก็รอนะคะว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้บริการสักที
ครับ ครับ ก็แจ้งให้ทราบว่าจริงๆเสร็จแล้วแต่ว่าที่ถามว่าทำไมสร้างเสร็จไม่เดินเพราะว่ามันติดมติครม.ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นเจ้าด้วยกันซึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เรียบร้อย
เออ ค่ะ
ซึ่งกรรมาธิการว่าถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยสมัยก่อนคิดว่าจะทำเจ้าด้วยกัน
ค่ะ
ไปพร้อมๆกันแต่ทีนี้ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนเนี่ย
มันไม่ได้ละ
มันไม่จำเป็นต้องรอ
ค่ะค่ะเอ๊ะอย่างปกติในขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่การทำสัญญาจนกระบวนการในการก่อสร้างเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีคะกว่าจะเสร็จถ้าสมมติเป็นเส้นตะวันตกเนี่ยค่ะ
อย่างเร็ว5 ปี
โอ้โห
ก็ดูดิฮะสายตะวันออกทำมากี่ปีเพราะการสร้างโดยเฉพาะการก่อสร้างเนี่ยมันกว่าจะเคลียร์พื้นที่
โอ้ใช่ อ่า
นะแล้วก็ในเมืองชั้นในต้องเป็นอุโมงค์
อืมอืม
วันการเจาะอุโมงค์การทำต่างๆยากมาก
ค่ะ ค่ะ
ยากมากยากมากและช้ามากนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้ต้องลุ้นนะคะลุ้นทางกระทรวงคมนาคมว่าจะเสนอเรื่องนี้ต่อครม.
ครับ ครับครับครับ
หรือเปล่านะคะทีนี้เอาล่ะอย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นแล้วกับสายสีแดงกับสายสีม่วงและสีส้มจะได้ทำต่อหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้คงจะได้ติดตามกันต่อ